ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุยโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ รัฐบาลเพื่อไทยหัวใจเขมร อ้วนภูมิธรรมเวชยชัยหรือสหายใหญ่วัยย่าง 72 ปี อดีตนักศึกษาจากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่หนีเข้าป่าหลังเหตุการณ์ 6 ตุลา 19 และได้รับการบ่มเพาะศึกษาทฤษฎีวัตถุนิยมวิพาทของคาร์ล มาร์กซ์และแนวทางนโยบายพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมาอย่างครบเครื่องนั้น ยิ่งนับวันก็ยิ่งเห็นว่าปัญญากลวง เรียกว่าเป็นคนที่ทำงานไม่เป็นนอกจากสนองงานให้แก่นายใหญ่ ที่ชื่อทักษิณชินวัตรและคอยเป็นพี่เลี้ยงปกป้องคุณหนูนายน้อยอุ้งอิงเท่านั้นที่เหมือนว่าดูเก่งกาจ ซึ่งผิดรูปไปจากสหายเก่าหรือคอมมิวนิสต์เก่า ที่ผ่านการต่อสู้มากับพคท.โดยส่วนใหญ่ล้วนมีโลกทัศน์และชีวทัศน์ชัดเจน สามารถมองและวิเคราะห์แยกแยะเหตุปัจจัยทั้งทางภววิสัยและอัตตวิสัยได้อย่างทะลุปลุโปร่ง ภูมิธรรมออกจากป่ากลับสู่เมืองก่อนพคท.แตก ก็มานั่งทำงานเป็นรองผู้อำนวยการโครงการอาสาสมัครสถาบันวิจัยสังคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำให้มีสายสัมพันธ์กับองค์กรพัฒนาเอกชนหรือ NGO องค์กรต่างๆที่ดำเนินกิจกรรมด้วยเงินสนับสนุนจากต่างชาติ ทั้งจากสหรัฐอเมริกาและประเทศในยุโรป เป็นการสนับสนุนของต่างชาติที่แฝงการแทรกแซงและยุยงปลุกปั่นปลูกฝังให้เกิดความขัดแย้งทางความคิดในบ้านเราอย่างมีนัยยะสำคัญ จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาบรรดาละอ่อนน้อยคนรุ่นใหม่ที่เป็นสสฝ่ายค้านสังกัดพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนในเวลาต่อมา เคลื่อนไหวไปในทางที่ขัดหูขัดตาหรือขัดใจพรรคเพื่อไทย มักจะเห็นสหายใหญ่ภูมิธรรมซึ่งถือว่าเป็นเจ้าพ่อ NGO ออกมาส่งเสียงปรามอยู่เป็นประจำ เพราะสสส่วนใหญ่ของพรรคส้มเน่าล้วนเป็น NGO เก่า จากตำแหน่งรองผู้อำนวยการโครงการอาสาสมัครสถาบันวิจัยสังคมจุฬา ก็ผันตัวมาทำงานในกลุ่มบริษัทเครือชินวัตรของนายใหญ่ทักษิณชินวัตรและนายหญิงคุณหญิงพจมานดามาพงษ์แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า ในตำแหน่งผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการประจำสำนักประธานบริหารกลุ่มบริษัทในเครือชินวัตร ระหว่างปี 2540 ถึง 2546 ก่อนจะร่วมกับนายใหญ่ทักษิณจัดตั้งพรรคไทยรักไทยในเวลาต่อมา หลังการเลือกตั้งทั่วไปในปี 2544 เมื่อพรรคไทยรักไทยประสบความสำเร็จสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ โดยมีทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี อ้วนภูมิธรรมผู้นี้ในฐานะรองเลขาธิการพรรคไทยรักไทย ก็ได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาคณะทำงานสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ และเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ชื่อร้อยตำรวจเอกบุรชัยเปี่ยมสมบูรณ์ โดยได้ก้าวขึ้นเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกในปี 2548 ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม อย่างไรก็ตาม ต่อมาในปี 2550 หลังจากรัฐบาลพรรคไทยรักไทยถูกยึดอำนาจเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 พรรคไทยรักไทยถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค อ้วนภูมิธรรมเป็นหนึ่งใน 111 กรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย หรือที่เรียกขานกันว่าบ้านเลขที่ 111 ถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา 5 ปี และจากนั้นก็ได้หวนคืนกลับมาสู่แวดวงทางการเมืองอีกครั้งเมื่อปี 2555 ในตำแหน่งเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ก่อนจะได้รับเลือกตั้งเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยในปี 2557 ปี 2566 ได้รับเลือกตั้งเป็นสสระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย และได้รับการแต่งตั้งเป็นรองนายกรัฐมนตรี ควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมทั้งเป็นสายตรงของศูนย์กลางอำนาจเถื่อนแห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงฝึกงานให้กับเศรษฐาทวีสินบนเก้าอี้นายกรัฐมนตรี และกระทั่งมาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีแทนคุณหนูนายน้อยอุ๊งอิ๊งในวันนี้ ผลงานเมื่อครั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สมัยรัฐบาลเศรษฐาที่โดดเด่นเข้าตานายใหญ่ทักษิณก็คือกินข้าวเน่าจากโครงการทุจริตโครงการจำนำข้าวเพื่อฟอกขาวให้แก่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ที่เวลานี้หลบหนีโทษ 5 ปีอยู่ในอังกฤษ และพอมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในสมัยรัฐบาลคุณหนูนายน้อยอุ๊งอิ๊ง ผลงานก็ไม่มีให้เห็นเป็นที่ประจักษ์อีกเช่นเคย เนื่องจากเวลาส่วนใหญ่ถูกใช้ไปเพื่อคอยรับใช้พิทักษ์ปกป้องคุณหนูอุ๊งอิ๊งนายกรัฐมนตรีผู้ไร้สติปัญญาและขาดภาวะผู้นำ เมื่อมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนอนุทินชาญวีรกูลหลังจากพรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกจากรัฐบาลเพราะทักษิณทวงเก้าอี้คืน ก็ชัดเจนอีกว่า อ้วนภูมิธรรมทำงานเพื่อสนองนายใหญ่โดยการล้างบางและชำระแค้นพรรคภูมิใจไทย ซึ่งนอกจากจะย้ายอธิบดีกรมใหญ่ถึง 4 คนรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดที่สำคัญสำคัญอีกหลายจังหวัดแล้ว ก็ยังตามล้างตามเช็ดคดีมหากาพย์ที่ดินเสากระโดง อันเกี่ยวพันถึงเนวินชิดชอบบ้านใหญ่แห่งบุรีรัมย์ของพรรคภูมิใจไทย ล่าสุดก็ยังเล่นปาหี่ตบตาคนไทย เรื่องการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายทั้งทางแพ่งและทางอาญาจากกัมพูชา โดยไม่ได้ฟ้องศาลโลกและศาลอาญาระหว่างประเทศ แต่เป็นเพียงแค่สั่งการให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ กรมสนธิสัญญาและกฎหมาย กระทรวงการต่างประเทศ และสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา พิจารณาศึกษาว่าจะสามารถใช้ช่องทางใดในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากฮุนเซน ฮุนมาเน็ตสองพ่อลูกตระกูลฮุนได้ เพราะถ้าแน่จริงไม่ใช่แค่เล่นปาหี อ้วนภูมิธรรมต้องฟ้องสองพ่อลูกเขมรคู่นี้ต่อศาลอาญาระหว่างประเทศ ในข้อหาอาชญากรสงครามที่ก่อสงครามรุกรานไทยจากการโจมตีเป้าหมายพลเรือนทั้งโรงพยาบาลและบ้านเรือนประชาชนคนไทย ตลอดจนร้านสะดวกซื้อและสถานีบริการน้ำมัน ซึ่งทำให้ประชาชนคนไทยที่รวมทั้งเด็กและทหารต้องบาดเจ็บเสียชีวิตนับร้อย อีกทั้งยังต้องอพยพหลบหนีภัยสงครามไปอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงเกือบ 200,000 คน โดยหลักฐานทั้งหมดนี้กองทัพไทยได้รวบรวมไว้ในมือพร้อมแล้ว ดังที่ได้มีการเผยแพร่และชี้แจงต่อคณะทูตต่างชาติ ผู้ช่วยทูตทหาร 23 ประเทศ และสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติ ซึ่งได้รับเชิญไปดูพื้นที่ที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมา เพราะจากการเล่นปาหี่ดังกล่าวของภูมิธรรม จึงทำให้คนไทยไม่ไว้วางใจรัฐบาลพรรคเพื่อไทย ที่มีทักษิณเป็นผู้ชักใหญ่ และอดคิดไม่ได้ว่า ทักษิณกำลังเล่นอะไรแบบลับลวงพรางกับสองพ่อลูกทรราชแห่งเขมรหรือไม่ รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty